ราคาเท่าไหร่ล่ะถุงนึง
ราคาสูงถ้าขายได้ผมว่าต่อ3 บาท
ฮะ
เพราะว่าที่เขาได้ขาย
80 บาท
โอ้โห
ไปดูในโรงงานพี่ยาเด็ดขีดหนึ่ง40 บาท
อันนี้วันจันทร์
ของเรานะมัน1 ขีดนะเนี่ยไม่ถึงขีด
พี่ยาลองดูของตัว
50 กรัม80 บาท ไม่ผ่าน แกะเลยไม่ต้องแกะ ไปดูโรงงานพี่ยาเดี๋ยวพี่ยาขาย40 บาทเองเอามาจาก
มันก็เป็นน้ำส้มเลย
อย่าบอกนะเอาน้ำใบกระท่อมมาให้กิน คืออะไร
น้ำส้ม
ส้ม
เราชิมดูครับ
โอ้ พอเขามีแล้วนั่นไงน้ำส้ม
โอ้เราชิมดูก่อนแล้ว
เขามาแล้ว
น้ำส้มทุกวัน
อันนี้พี่ยาไม่ชิมได้ไหม
ได้
น้ำส้ม
ได้
มันมีแล้วไง
ไม่
เขาอร่อยอยู่แล้วมันขายดีอยู่แล้วไอ้น้ำส้ม
ใช่ครับ
เนี่ยมี
งั้นพี่นี่พี่ยาอันนี้มันเป็นไอ้นี่
อันนี้กี่บาทพูดก่อน
อันที่ จะขายได้พอ45
มีแต่ของแพงอ่ะของเขาไม่ได้
มันก็มี
ข้างในมีอยู่นิดเดียว เชื่อเปล่า
เชื่อครับ
เชื่อครับ
เนี่ยดูดิเบาวิบเลยอ่ะ ไม่ต้องแกะก็ได้ไม่ต้องแกะก็รู้ว่าไม่ผ่านเขาซื้อไปขายกันนะที่เนี่ยถ้าเราซื้อ
ราคาตกมันตกกว่า
45 บาทเราก็ไม่ไปต่อไม่ได้ไง
ใช่ครับ
ไปต่อไม่ได้ พี่ยาไม่แกะนะเสียของไงเพราะมันไม่ผ่านไง ไปหามาใหม่ ไปหาตัวอื่นมาใหม่
มาสามเราส่งให้ต่อมา
ไม่แพง
ลองพี่ยาลองชิมดู
แต่แพ็กเกจมันสวยไง แพ็กเกจดูดีอ่ะ
ดู
เนี่ยแพ็กเกจดูดีมันเป็นสินค้าโอท็อป อันนี้ก็เรียกบ้าบินป่ะ
ไม่ครับอันนี้สาลี่มะพร้าว
โอ้ไม่ใช่บ้าบินเหรอ
ลองดูพี่ยาลองชิม
33 บาทแล้วเราขายอะไรอ่ะ
ปกติถ้าร้านอเมซอนตรงภาคอีสานเขาขายประมาณ50 ถึง55แต่ว่า เราส่งพี่ยา30 บาท
จะไปเทียบโอ้น่ากินน่ะ
เป็นสาลี่มะพร้าว
ดูดิ หน้าตาดีอ่ะ กลิ่นดี หน้าตาดีอ่ะ อร่อย
อร่อย
เราส่งให้พี่ยา
ฮะ 30ไม่ได้เหรอ เฮ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยดีนะเนี่ย
ครับ
เฮ้ยอร่อยอร่อยมาก
ขนมใช่ป่ะครับ
ไอ้นะ
ขนมเนี่ยอร่อย
อ๋อนึกว่าคน
สาลี่
ครับผม
อืม
แต่คนนี้นี่กินเยอะ
<laughs>
แต่คนนี้นี่ระวังตัวนะแต่คนเนี้ยไปไหนมาไหนอย่าให้แต่คนนี้เดินตามนะ แต่คนนี้น่ากลัวน่ะ
ใช่ <laughs>
เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอร่อย เนี่ยคืออร่อย ฝากร้านเนี่ยให้ฝากร้านเลยเขาดูไลฟ์สดอยู่
อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะสองหนุ่มเมืองขอนแก่นนะครับฝากร้านด้วยนะครับ
เออ นี่คนไหนนะบางที
อันนี้ขนมเปี๊ยะครับพี่ยาพี่ยาไม่ชอบหวานอันนี้เป็นไส้เค็มราคาเท่ากันเลยครับพี่ยาส่งให้เท่ากันเลยครับ
อันนี้กี่บาทเนี่ย อร่อยอันนี้คือผ่านผ่านผ่านลองให้กินดูเนี่ยอร่อยลอง เฮ้ยอร่อยจริงพี่เอกอร่อย ครับ โคตรอร่อย
อะไรครับ
มาลอง เฮ้ยมันอร่อย
เป็นไส้เค็มครับพี่ยา
นุ่มจริง
นุ่มนุ่มนุ่มอร่อย
นุ่มแล้วหอมแล้ว
เนี่ยอร่อย
ข้าวเองเขาบอกข้าวประจำภาค
ครับ เอาไว้ปิดนู่นนี่นะครับผมขอบคุณครับ
ได้
อะไรอะเขาขายยังไง
เอาอร่อยอร่อย
เค็มครับพี่ยาพี่ยาไม่ชอบหวานลองไส้เค็มได้
โอ้ยตายเลยพี่ยาดูพุงนี่
แต่รับรอง
อะไร
โอ้
ว่าอร่อยครับ
อ้วนแน่ๆครับ
เออ อร่อยแล้วอันนี้ผ่านแล้วอันนี้ราคาเดียวกันหมดไม่ได้เหรอเรามาขาย 35
ใช่ครับ มา 33ได้เท่ากันหมดเลยครับ
ไม่ไปถามแม่ดูแหละแม่
พี่ยากิมบ้านนี่คือ 0815442459 ค่ะ
รอบนี้พี่ยา
เบอร์
0815442459 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะ
ชื่อร้าน
ยังไง ขนมเปี๊ยะสองหนุ่มจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขียนชื่อเบอร์โทรไว้เดี๋ยวพี่ยาช่วยกันกิน
ค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
เยอะแล้วอ่ะมันไม่ค่อย
ขอบคุณค่ะ
ข้าวหลามจ้ะข้าวหลาม เขียนเบอร์โทรไว้มันชัดเจน เอากระดาษยัดไว้เลยแล้วราคาขาย แล้วบางทีคุณน่ะไม่ได้ขายในโรงงาน นี่ให้แม่ให้แม่ให้แม่ ให้แม่ให้แม่
เยอะจริงๆ คนเยอะวันอาทิตย์ครับ เยอะมาก
พี่เอกเอาไหม
เอาครับแล้วรอ
เฮ้ยเมก
ตอนนี้เอิร์ธแดกชาแนล
ไม่ทันหรอกไม่ทันเลยเดี๋ยว
ผมยังไม่ทันเลยพี่อา
งั้นพี่ยาจะติดต่ออีกทีนึงได้ไหมคะ
ได้พี่ยา
แม่ไปไหนแม่ ถึงย่างที่คุณเอกก็ยอม
การันตีเขายอม แล้วคือไม้เนี่ยคือเขามาเสียตังค์โดยเฉพาะนะเขามาก็เสียตังค์โดยเฉพาะ
อ่า
เอาพี่25ครับ
ติดมาน้อยก็หมดครับ
5 ไม้5ไม้25 บาทไม้ละ5 บาทเอง
ดู เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ
อันนี้ของใครเอ่ย ของพี่แยกเนาะอ๋อเราเนื้อสองไม้นะอันนี้เนื้อใครเนี่ย
แยกค่ะแยกค่ะ
อ๋อให้พี่คุณเอก
อ๋อพี่ด้วยขอโทษ อ๋อผมคิดว่าพี่รอใจตังค์
แยกนะคะ
ใช่ครับเดินชนกันเลย
โทษครับ ทานหน่อยจ้า
ไก่ทอด ยังไม่ได้ครับ ไก่ป่ะ ไก่ทอดหมดแล้วครับกินไส้กรอก นี่แจกขวดหนึ่งได้ครับ ครับผม ต้มเย็นๆเลยครับ อันนี้ของใครไหมครับ อันนี้จิ้มมีแยกครับ ที่บ้านที่เมืองไทยก็ขายราคานี้อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าถูกสำหรับกรุงเทพหรือประมาณนี้ครับ บาท มันเป็นแล้วก็
มาอันนี้คือทำเองใช่ไหม
ร้อนอยู่ผม
ทำเองค่ะ
ทำเองกับมือ
ทั้งหมดชุดละ 13 ชุดครับ
เป็นคนทำกะทิเอง ใส่แป้งเอง
ไม่ใส่กะทิ
ใส่อะไร
ไม่เผือกใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลค่ะโอ้ยมากันเต็มเลยเอ้ย
ผม ทำไทย โอ้มากันเต็มเลย
เอา โอ้ไหนดูดิโอ้ยนี่น่าสนใจไปเอง
นี่ อ๋อข้าวเกรียบวังน้ำเขียวเหรอ
เขาเก็บ ไปนี่ครับ
ข้าวเกรียบเผ็ดใช่ไหมอร่อยอร่อย
เขาเก็บ
ถุงอะไร
อันนี้เราก็อยู่โคราชไง
ถุงอะไร
อันนี้ส่ง15 บาท
ส่ง15 บาท
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นดิบๆอ่ะ
ดิบๆโลละ150
เขาเก็บเห็ดหอม
ค่ะข้าวเกรียบเห็ดหอม
ข้าวเกรียบเห็ด
เจ้านี้มา
ที่วังน้ำเขียวทำเห็ดเอง
ค่ะ มีผลิตเองแล้วจะมีแหนมเห็ด
นี่เรารู้จักกับน้องแบงค์อ่ะ
ข้าวเกรียบเห็ดข้าวเกรียบเห็ด
แบงค์ที่ไปขายที่สารกลาง
รสชาติดีนะ
เห็ด
อร่อย
ออกตามมอง
อันนี้ข้าวเกรียบเห็ดหอม
อันนี้
อ่ะลองชิมไหมคะ
ผมเคยกินครับ
เป็นเอก
เคยกินลองชิมค่ะ
นี่แบบซื้อไปทอดเองอะพี่ยา
อร่อย ซื้อไปทอดเองไม่ดีกว่าเหรอ
ทอดเองดีกว่าค่ะได้กำไรเยอะ
ก็ได้ก็ได้
เออ
อย่าง
เนาะ
ไหนลองเอาโลนึงไหนโลนึง
อ่ะอันนี้เอามาให้เทส
โลนึงส่งอะไรถ้าซื้อเยอะๆจำนวนเยอะๆไม่ลดเลยเหรอ
150ค่ะ
เออ ซื้อจำนวนเยอะๆมันน่าจะลดนะเอกนะ
อ่ะ
แล้วขายโลเดียวเหรอ
145 อันนี้145เลยค่ะลดให้คุณยา
ที่วังน้ำเขียวเขาอากาศดีทำเห็ดดีมาก
ค่ะ ในแหนมเห็ดชิมยังคะคุณยา
แหนม
เดี๋ยวก่อนชิมทีละอย่างนี้
ทีละอย่างมันจะไม่รู้ใช่ไหมชิมรสนะ
แหนมเห็ดเขาก็ดัง
ค่ะอันนี้จะเป็นแหนมเห็ดแม่นุ้ย
ของนี่แยกน้ำจิ้มนะ
รู้จักกับน้องแบงค์อ่ะ
ค่ะ
แม่เขาชื่ออะไรไม่รู้
ลองทอดดูดิว่าโลนึงได้เท่าไหร่
โลนึงเนี่ยโลนึงค่ะ
เนี่ยโลหนึ่ง
คือลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปทอดเองไง
ใช่อ่ะเป็นรับ
เออใช่
นะ
แล้วทอดเอง
เก็บเห็ดหอมค่ะ
เขาจะซื้อไปทอดเอง
เนี่ยโลนึงเนี่ยทอดได้โลนึงได้18
เนี่ยโลนึงค่ะ
เนี่ยนะโลนึง
จ้ะใช่ค่ะ
ได้กี่ถุง
ได้18
ถ้าขายถุงละ15
ค่ะ
มีไป 300กว่าบาท300กว่าบาท
เขาได้
อันนี้เอาขายถูก20นะครับ
ไม่
ขั้นต่ำ
เหรอ
ค่ะอัน
ส่งมา
เรา
เขาขาย
15
ต้องขาย
ปีกเขาขายปีกครับ
ปี 20เราเก็บ
ค่ะแต่ที่จริงเขาขาย25 บาท
20 25
เฮ้ยเอกเราทอดแล้วเราขายขีดละ20
เออเพิ่มน้องก็เก็บเห็ดหอมอ่ะ
ที่โคราชมันเงียบเนาะ
เหรอ
ใช่มันเงียบตอนนี้เงียบค่ะ
เงียบเงียบมาก
เหรอ
ที่เขาไม่มีที่ส่ง
จ้า
ไม่มีที่ส่ง
นายโชคดีมาเจอกัน น้องเขียวนี่อยู่ในเมือง
จ้ะ
ที่น้องแบงค์เขาไปขายไอ้เนี่ย
แล้วถ้าเกิดเราสั่งนานไหมกว่าจะได้อะ พี่อาจจะมาขายออนไลน์
ได้ค่ะถ้าสั่งก็ได้เลย
ได้เลยทันที
มีเหรอ
ตอนนี้มีอยู่100
มี
มีสต็อก
กว่ากิโล
100กว่าโล
เขาเป็นกลุ่มใหญ่เป็นกลุ่มของ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่ม